อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา The Power มอบความสุขทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ที่ Home Pro ทุกสาขา มุ่งมั่นพัฒนาจัดหาทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แน่นอนที่สุดจะต้องมีอาหารดีๆในช่วงกิน
ถูกต้อง
กิน
กิน
กินฟินิตี
ฟิ
อ่า
กับเช้ฟจา
กัว
ใช่วันนี้มีอะไร
เชฟจา
เกลียดเกลียด
อ่ะ
เชฟ
ฝาแฝด เอ บี นี้อ่ะ
เชฟจากัวจะเอาเมนูมาแนะนำเมนูนี้เป็นห่อหมก แต่ห่อหมกนี้ไม่ใช่มาจากพม่าเพราะไม่ใช่ห่อหมกย่างกุ้ง แต่เป็นห่อหมกกุ้งย่างจากเชฟจากัว
คิดได้เนาะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับวันนี้ผมมีเมนูห่อหมกกุ้งย่างนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมรังสรรค์ขึ้นมานะครับให้มีความแตกต่างกับห่อหมกทั่วๆไปนะครับเมนูนี้น่าติดตามและน่าสนใจนะครับอย่าพลาดครับ เมื่อพร้อมกันแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันดีกว่าครับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับจะประกอบด้วย ตอนแรกนะครับเราก็จะเอาตัวโบนะครับมาแล้วก็เราก็เอาตัว หมูเด้งนะครับใส่ไป สำหรับหมูเด้งที่ผมเลือกใช้นะครับในวันนี้ผมจะเปลี่ยนจากเนื้อปลากรายนะครับมาเป็นตัวนี้แทนเพราะว่าวัตถุดิบนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายครับแล้วเราก็มาใส่พริกแกงครับพริกแกงนะครับเผ็ดหยาบนะครับเวลาใส่ไปด้านในนะครับถ้าเกิดเราชอบเผ็ดนะครับเราก็ใส่จำนวนนะครับมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดทานเผ็ดน้อยนะครับเราก็จะใส่น้อยลงครับตัวนี้ก็คือเป็นน้ำตาลทรายครับพอรสชาติห่อหมกนะครับจะออกเผ็ดนะครับเค็มแล้วก็หวานนิดหน่อยครับ ตัวเค็มนะครับตัวแรกนะครับจะใส่ของเกลือนะครับเพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วใส่ของน้ำปลาใส่ตัวน้ำปลาครับไปนิดเดียวนะครับถ้าเกิดเราชิมตัวพริกแกงนะครับที่มีความเค็มอยู่แล้วนะครับเราอาจจะลดน้ำตาลกับเกลือนะครับไปแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาตีให้มันเข้ากันตอนนี้นะครับตัวหมูนะครับเข้ากับพริกแกงนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ใบโหระพานะครับเราก็จะซอยแบบสับหยาบๆครับ อ่าเราก็โรยใส่นะครับไปด้านในสิ่งที่สำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับในการทำห่อหมกคือใบมะกรูดนะครับจะช่วยดับกลิ่นคาวนะครับของอาหารทะเลหรือเนื้อสัตว์ทุกชนิดครับเราก็โรยนะครับ ใส่ไปด้านในสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะเอากระเทียมกับตัวรากผักชีเรามาสับรวมกันครับที่เราทุบเนี่ยเราจะไม่เอาไปใส่ในโบนะครับแต่เราเอาจะมาหมักกุ้งครับเพราะว่ากุ้งย่างนะครับจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับกับรากผักชีครับแล้วเราก็จะมีใส่เกลือนะครับไปนิดหนึ่งครับตอนย่างเนี่ยครับเราจะดึงตัวพริกขี้หนูนะครับเราจะย่างรวมกันเพื่อให้ได้กลิ่นครับตอนย่างนะครับตะแกรงนะครับจะมีจะมีความร้อนนะครับทำให้มันติดง่ายนะครับเราจะต้องทาน้ำมันนะครับก่อนเพื่อให้มันลื่น เราก็ใส่กุ้งครับ แล้วเราก็จะโรยพริกครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้ตัวเนื้อของห่อหมกครับเนื้อห่อหมกของเราตอนนี้นะครับถ้าเกิดย่างเนี่ยมันจะแข็งตัวนะครับเราจะต้องเติมหัวกะทิกับหางกะทิอย่างละครึ่งครับแล้วเราก็คนนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อห่อหมกที่ดีนะครับอย่าให้มีความเหนียวมากนะครับถ้าเกิดมีความเหนียวมากนะห่อหมกที่เราได้มาเนี่ยมันจะแข็งนะครับแล้วไม่อร่อย ครับสำหรับตอนนี้นะครับกุ้งนะครับสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เพียงพอแล้วครับถ้าเกิดคุณย่างกุ้งให้สุกเกินไปเดี๋ยวคุณไปย่างอีกรอบนะทำให้เนื้อกุ้งของคุณน่ะแข็งครับไม่อร่อยตอนนี้ครับเนื้อห่อหมกของเรานะครับ มีความเหลวกับความข้นนะครับหนืดๆครับแล้วก็เรามาตักนะครับใส่แต่ก่อนที่จะตักนะครับให้เราลองใบโหระพานะครับไว้ข้างล่างเพื่อจะให้กลิ่นของใบโหระพาเนี่ยแทรกซึมมาในเนื้อห่อหมกนะครับห่อหมกของเราจะมีกลิ่นที่ดีมากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับเราก็จะเอากุ้งย่าง นะครับมาวางเราก็จะตัดหนวดครับอ่าตัดขาครับแล้วก็ตัดตัวกลีนะครับออก แล้วก็มาจับนะครับวาง แล้วเราก็ห่อครับ ไม้จิ้มฟันนะครับกลัดไว้การทำห่อหมกกับใบตองครับจะช่วยให้กลิ่นของอาหารของคุณนะหอมมากขึ้นนะครับเพราะใบตองนะครับจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับครับสำหรับตอนนี้นะครับเราห่อนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาย่างครับการย่างนะครับเรามีเทคนิคง่ายๆนะครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับหลังจากการใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยห่อหมกของเราจะค่อยๆสุกอย่างช้าๆแล้วมีกลิ่นหอมได้ที่ครับถ้าเกิดเราย่างห่อหมกไฟแรงนะครับใบตองเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่จะไหม้อะครับก่อนเลยฉะนั้นการย่างนะครับเทคนิคนะครับต้องไฟอ่อนๆครับตอนเราย่างนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับจะให้สุกเท่ากันนะครับเราก็ค่อยๆกลับนะครับกลับด้านหนึ่ง พักไว้ประมาณสามสิบวินาทีแล้วเราก็กลับอีกด้านนึงครับเพื่อที่จะให้ ห่อหมกของเรานะครับสีสวยทั้งสองด้านครับสังเกตนะครับตอนนี้ใบตองของเรานะครับจะเริ่มไหม้นิดๆกลิ่นไหม้ของใบตองเนี่ยครับจะทำให้เนื้อของห่อหมกเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับซึ่งกลิ่นตัวนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากใบตองไปใช้ฟลอยด์นะครับ กลิ่นของฟลอยด์เนี่ยจะไม่มีกลิ่นนะครับ ก็จะให้แต่เฉพาะความร้อนนะครับอย่างเดียว สุดยอดครับตอนนี้ห่อหมกของเรานะครับสุกแล้วนะครับเราก็จะยกมานะครับเพื่อที่จะจัดจานครับ เราก็จะมาทำการตัดครับเพื่อที่จะเอาเนื้อห่อหมกนะครับออกมา แล้วก็แกะออกครับเห็นหรือเปล่าครับห่อหมกกุ้งย่างของเรานะครับน่ากินมาก ตอนนี้นะครับเราก็จะราดด้วย หัวกะทิสดๆครับเราก็จะช้อนช้อน หัวกะทิมานะครับพริกขี้หนูครับไม่ต้องหั่นนะครับ เราใส่นะครับไปได้เลยครับ หอมใบตองนะครับเป็นอย่างมากเลยครับเราก็มาจัดจานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูที่มีชื่อว่าห่อหมกกุ้งย่างขาดแต่เพียงข้าวสวยอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าเป็นเราก็อิ่มตั้งแต่กุ้งแล้วล่ะเอากุ้งไปย่างก็โอ๊ยสบายใจไม่ต้องถึงหมกเลย
เออ
โอ้ยแต่ต้องยอมรับว่าน่ากินม
เออ
จริงห่อหมกด
าก
น่ากินีมากใช่ไหมคะ
จริงๆ
แล้วเรามาเบรกอารมณ์ด้วยอะไรที่เก๋มากๆกับ Chicaholic ดีกว่าค่ะวันนี้
อืม
จ้า
เป็นลำโพง
อืม
ที่พกไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบไฟใดๆทั้งสิ้น
เอาด
เออ
เท่านั้นยังไม่พอถ้าเกิดว่าคุณจะฟังเพลงเนี่ยนะ
ี
เลิกเลยบลูทูธเลิกเลยสายต่างๆ
อืม
วุ่นวายพันลกลุงลังแค่วางนาบเข้าไป
อืม
อุ้ย
อ่ะเก๋ขนาดนี้นะคะ Chicaholic มีมาฝากอยู่แล้วค่ะ
ว้า
Chicaholic วันนี้มาเอาใจหนุ่มสาวยุคไอทีที่ชื่นชอบการฟังเพลง แต่เบื่อลำโพงแบบเดิมๆ ดังนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูลำโพงอีกตัวหนึ่ง ที่ออกแบบมาให้มีการใช้งานง่าย ซึ่งความพิเศษของลำโพงตัวนี้ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก หรือแม้แต่เปิดบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อการใช้งาน จะน่าสนใจอย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงสักตัวที่ไม่ต้องใช้บลูทูธหรือสายให้ยุ่งยาก เรามี gadget ลำโพงใหม่มานำเสนอค่ะ เป็น gadget ลำโพงจาก Touch Play จุดเด่นของลำโพง Touch Play คือไม่ต้องใช้สายหรือบลูทูธให้ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่เปิดเพลงจากสมาร์ทโฟน และนำสมาร์ทโฟนมาวางลงบนลำโพง Touch Play เซนเซอร์อัจฉริยะจะขยายเสียงให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถชาร์จกับไฟที่บ้านได้ค่ะ โดยที่นำพอร์ต ยู เอส บี อันนี้ชาร์จกับไฟที่บ้าน แต่เมื่อเราไปสังสรรค์นอกสถานที่ เช่นไปทะเลหรือไปแคมปิ้ง เราสามารถไปหาซื้อถ่าน สอง เอ สาม ก้อนมาเพื่อเป็นแบตเตอรี่ของมันค่ะ ที่สำคัญนะคะ มันมีขนาดเล็ก กระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาสะดวก และเสียงของมันใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ แกดเจิตชิ้นนี้เหมาะสำหรับคนที่รักในเสียงเพลงและรักในเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปได้ทุกที่ และมันสามารถเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับทุกๆคนได้ค่ะ
อ่ะ เอ๊ะทำไมเต้นเต็มขนาดนี้คะเพลงใครเหรอคะคุณซานิ
ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะ ขอบคุณมากค่ะ รัก Never Die ค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยดี
นี่คุณมันดีมากเลยนี่ไง
ใช้ได้จริง
เออว่ะ
เห็นปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสมสมสมมติสมมติเราเปิดเราเปิดเสียงดังขึ้นมันจะนั่นปะ
อันนี้ มันต้องเปิดจากเครื่องเรา
เออ
เออว่ะ
เปิดจากมือถือ
อ๋อ
จะเปิดแบบเสียงเบาเสียงดังอยู่ที่มือถือ
เออ อ๋อ โย
นี่
เออ อุ๊ย เพลงกำลังดีเลยอ่ะ
เพลงกำลังดีแต่กำลังจะบอกว่าอันนี้ให้ฟรีนะ
ดีมาก
เอาเหรอ
จ๊ะ
โอ้ย
ทำไงจะได้อ่ะ
อันนี้ให้ฟรีเพียงแค่เข้าไปตอบคำถามนะคะว่าเพลงอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นคุณมากที่สุด
ว้าย
แล้วก็เพราะอะไรด้วยตอบ
ค่ะ
เออ
จีจ้าโดนใจนะคะรับไปเลยนะคะอันนี้ค่ะลำโพงจาก Touch เอ่อ Touch Play
Touch Play
ค่ะ
หนึ่งรางวัลไปเ
มูลค่า หนึ่ง
ราคา
ลย
พันสองร้อยเก้าสิบบาทรับไป
อุ๊ย ดี
เก๋มากเลยทีเดียวมันพกพาง่ายไซส์เล็กนิดเดียวเองอะ
เลย ใช
จริง แล้วทุก่วันนี้นะเราอยู่กับความเครียด
แล้วเสียงโอเคด้วย
สมมติว่าช่วงไหนที่เราทำงานแล้วเครียดๆนะ
เออ
อ่ะ
เราไม่ได้อยากฟังอะไรแบบไม่อยากขนเครื่องเลย
เอาเอาไม่พูดต่อแล้ววันนี้ ยังไงนะคะคุณซานิ
เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้ เราสามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้นะคะ แล้วก็ฟังเพลงที่เราชื่นชอบได้นะคะ
ค่ะ
โอ๊ยเหนื่อยค่ะ ดี
โอเค คุณผู้ชมค่ะ ปล่อยสองคนนี้ไปพักดิฉันก็ต้องพักด้วยเหนื่อยมากนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ เอาเปิดต่อซิเปิดต่อซิ
อ่ะ